เรื่องที่ธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ BOJ เนี่ยมีแววว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้แล้ว คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขากดดอกเบี้ยไว้ต่ำมากๆมานานหลายปีเลยนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า BOJ กำลังจะเปลี่ยนเกมแล้ว ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง บอกเลยว่าสะเทือนตลาดการเงินโลกแน่นอน ประเด็นแรกเลยนะครับ สัญญาณมันชัดขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ เริ่มจากคำพูดของผู้ว่าการ BOJ คุณคาซูโอะ อุเอดะ ที่เขาออกมาเปรยๆว่า เออ ถึงจะขึ้นดอกเบี้ย เศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ยังไหวนะ แค่นี้แหละครับทำให้ตลาดคาดการณ์กันเลยว่า โอกาสที่ BOJ จะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 19 ธันวาคมเนี่ยพุ่งพรวดจาก 30% ไปเป็นกว่า 70%เลยนะ ในเวลาแค่ 2 อาทิตย์เอง ประเด็นที่ 2 แล้วตลาดว่าไงล่ะ โอ้โห ตอบรับทันทีเลยครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตร 2 ปีของญี่ปุ่นนะครับ พุ่งไปทำจุดสูงสุดในรอบ 15 ปีเลย ส่วนเงินเยนที่อ่อนมาตลอดนะ ก็กลับมาแข็งค่าขึ้นทันทีเมื่อเทียบกับดอลลาร์ สุดท้ายครับ แล้วทำไมต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยล่ะ หลักๆ เลยก็คือเรื่องเงินเฟ้อครับ ที่มันยังสูงกว่าเป้า 2% ของ BOJ อยู่ แล้วก็ไม่ยอมลงง่ายด้วย บวกกับค่าเงินเยนที่อ่อนลงมาก ของนำเข้าก็เลยแพงขึ้นไปอีก พอเป็นแบบนี้ รัฐบาลก็โดนกดดันเรื่องปัญหาปากท้องของคนในประเทศสิครับ มันเลยเหมือนเป็นการเปิดทางให้ BOJ ขึ้นดอกเบี้ยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สรุปก็คือ ตอนนี้ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่การประชุม BOJ วันที่ 19 ธันวาคมนี้ครับ ซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของนโยบายการเงินญี่ปุ่นเลยก็ได้